ไหวเจมเล่นหน่อยเจมเล่นหน่อย
โอ้โหเล่นยังไม่หยุดเลย
หมดดก
มึงฆ่ากายได้เหรอวินี่
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
หมายถึงเราอะเล่นอะไรกันใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วครับผมกับ Bacon Jameco Channel นะซึ่งวันนี้โอ้โหนะวันนี้น่าจะนัวนัวเละแน่นอนวันนี้มีตี้ครับผมซึ่งมีกิตงายกายหงิดครับผมเทพสงครามแห่ง ROV แล้วก็มีนี่ Remix Channel อีกคนแล้วก็มีโมนานะผมเป็นตี้5นะวันนี้ก็ตำแหน่งก็ทับกันเละเทะนะมาดูกันว่าเราจะได้เล่นอะไรนะวันนี้แต่เจมคลิปมาแล้ววันนี้เจมอยากเล่นบัตเตอร์ไฟเพราะตอนนี้บัตเตอร์ไฟมันกำลังโหดนะเพราะว่าถ้าไม่รีบเล่นตอนนี้นะ patch หน้าโดน nerf แล้วนะบัตเตอร์ไฟต้องรีบเล่นครับ patch นี้ rune item แล้วก็พลังแฝงที่ใช้กันเลยนะครับผมก็เป็นเซตนี้แล้วผมก็เป็นโซลิเวอร์โบเคนโอมิอาร์มแล้วก็เฟเลียทูธเกาะเกิดเซตนี้นะครับผมเป็นเซตไอ้มาตรฐานอยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวถ้า patch ใหม่มาเนี่ย ทางด้านของโซลิเวอร์กับโอมิเนี่ยจะไม่มีดูดเลือดแล้วไม่ใช่แค่โอมินะโซลิเวอร์ด้วยนะจะไม่มีดูดเลือดแล้วซึ่ง patch หน้าเนี่ยโอ้บอกเลยว่าแอดนี่เล่นยากมากเลยอาจจะได้เห็นแบบว่า carry ป่ากันเยอะนะ rune ที่ใช้นี่เซตนี้แล้วผมเป็นเจาะร้อยครับผมแล้วก็ให้คี2เม็ดนะผมแต่เจมว่า patch เนี้ยถ้าใส่คีอ่ะน่าจะดีนะ เพราะว่า skill 2มันสามารถมันเพิ่มคี 40% เลยไม่ใช่40ดิประมาณ20 เปอร์นะน่าจะ20 เปอร์มันได้ประมาณ10 เปอร์แล้วก็ stack 2ทีนะเป็น20 เปอร์ก็นี่เซตนี้ครับผมพลังแฝงอันนี้แล้วแต่คนนะผมแล้วแต่คนชอบนะนี่ครับผมพลังแฝงแล้วแต่คนชอบแบบถ้าอยากได้แรงก็เอา curse ไปครับผมมันมีหลายเซตนะที่เซตไว้นี่ก็แล้วก็มีเซตนี้เซตแบบว่าตายยากครับอึดส่วนเจมนะถ้าเจมชอบก็คือชอบเป็น Curse of Death นะเพราะว่าถ้าตายเกิดนะเจมไม่ได้ค่อยใช้เท่าไหร่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมไว้ไปเจอกันในเกมครับผม
ผัดกันเล่นไงไม่งั้นมันก็ไม่ตายกันสักทีมึงเข้าใจป่ะเราก็เล่นกันถ่วงมันไม่ตาย
ไอ้มันก็เล่นกันแบบว่าโอ้โหปอดอะ
นั่นแหละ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 จริงๆนะเป็นล็อก
ไม่เดี๋ยวพอเกมตึงก็เลิกแล้วเดี๋ยวกูเลิกแล้ว
เดี๋ยวพอเกมตึงก็ไม่ลงแล้วเอาจริงแล้ว เดี๋ยวก็เหมือนเมื่อวานอะ
ผัดกันเล่นเลยจบผัดกันเล่นผัดกันเล่นวนมาวนจบ
เล่นไปดิสัส
เกือบตาย
skin นี้สวยสุดแล้วเนี่ย
ไปยัง มันเอามันเคลียร์ไปกูหลุดได้
ครับ เฮ้ยพี่มิก
เฮ้ยลาวิวระวังลาวิวนะเว้ย
ไอ้ข้างบนระวังนะเราวิวเดินนะหายไปแล้วเด้อ
อันนี้เจอเอนโซ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คลิปกลางคลิปกลาง
เล่นได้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 
เอนโซผมน่าจะออกฮิวกะมากกว่านะเกมนี้
โชว์ได้โชว์ได้
ลัมเบอร์โดน
ลาวิวไปนะเว้ลาวิวไปนะ
โชว์ได้
ตายหมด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 
เว้ยลาวิวไปเติมนะลาวิวไปเติมนะกาย
ให้เลยนะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปเอาเลสอยู่ไปเอาเลสอยู่ไปเอาเลสอยู่
เราใช่ไหมเราตาย
ใคร ไหวมาหาหน่อย
ดึง
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
ใจเย็นใจเย็น
ดึงไปละดึงไปละ
เฮ้ยเฮ้ยโลก
เข้านะกิจกูเข้ากูเข้า
มันห้านะเพื่อน
เฮ้ยเอาเฮ้ยตัวหลังหน่อยได้ป่ะตัวหลังก่อนตัวหลังก่อนน้องกินน้องกินน้องกิน
ช่วยกายหน่อยช่วยกายหน่อยดิช่วยกายก่อนช่วยกาย
เออเออ
โอ้โห
ก่อน
สวยละ เดินไม่ถึงวะโอ
ไม่ได้ไป้ไม่ได้ไป
ยเดินไม่ถึง
โอ้ยโอ้ยโอ
ที่มันมาว่ะ
โดน slow เชี่ย
้ยโอ้ยไปด้วยไปด้วย
มีสเปลป่ะกิจมีสเปลป่ะกิจ
ได้เลย ไม่มี
อะไรกูไม่หา
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรป้อมล่างได้ครึ่งหลอดเว้ย
น่าถอยกลับมาเอาไอ้นี่ก่อนวะ
ไปไม่ทันแล้วเมื่อกี้
ไม่ทันละ
เออ
ลาวิวมันยิงอยู่ข้างหลังแพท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 อะ กลาง กิด
ทำตัดเลือด
ไม่น่าทัน
ลาวิวอยู่ล่างกับลัมเบอร์
เอนโซสี่ละ
มันพุ่งมาแล้วลอริออนอยู่ล่างล่างสามล่างสามล่างสาม ระวังเอลขวาระวังเอลขวา อย่าเข้าเอลขวากันมั่วทรงนะตายนะ มันน่าตีมังกรใหญ่นะ อาจจะนะ
ไปอยู่ตรงกลาง
กูเดินไม่ได้นะกูเดินไม่ได้นะกูเดินไม่ได้นะอย่าเพิ่งเล่นนะ
สวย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 เลยคร
อ่ะสี่แป๊บั
บสวยสวยเลยครับระวัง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 
ถ้ามึงเล่นได้ก็เล่นเลยแต่กูไปไม่ได้ กูไม่เห็นมัน เอ็นโซอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่ะยังไม่เห็นเลย
หาย
ยังไม่เห็นเลยนะไอโซยังไม่โผล่เลยนะจ๊ะน้องๆ
เอาบอลใหญ่ได้ป่ะเจมบอลใหญ่ได้ป่ะ
เห็นละทางนี้เห็นละ
ไอ้เชี่ยมันมีโรลิออนนี่วะ
โอ้ไม่มีฟิกว่ะเฮียแม่งล่วงกู
บอลใหญ่ได้ไหมไหวป่ะเจมถ้าไม่ไหวก็ไม่ตี
ไหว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 ลากมาหน่อย
กูถึงก่อนกูถึงก่อน
กายมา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 เปิดก้อนใหญ่เปิดก้อนใหญ่ให้หน่อย
กูถึงก่อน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 
มิกใจเย็นมิก
เฮ้ยกูว่ามันโถมนะ
ตายกิดตาย
ไหวเจมเล่นหน่อยเจมเล่นหน่อย
โอ้โหเล่นยังไม่หยุดเลยกูยังเล่นไม่หยุดเลยกูยังเล่น
หมดดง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 
เฮีย
ไม่หยุดเลย
ดอกดวงมึงสุดยอดเลยว่ะ
ไม่มันกด skill แล้วยิงเปล่าเลยคิดสามดอก
กดอันไปกดสองไง
แล้วกดสองแล้วยิงเปล่า อุ้ย เชี่ยเอ้ย
เดี๋ยวว่าได้ล้างก่อนไม่ให้ได้นะพวกมึงเนี่ยได้ล้าง
ตุ้มไม่เฉย
เออ offlane ไป offlane ไป offlane ไป
มาด้วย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 
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลย
ลอริออนลอริออนลัมเบอร์ก่อนลัมเบอร์
มาด้วยมาด้วยเฮ้ยเอาระเบิดหน่อยระเบิดก่อน
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
ลัมเบอร์มัวตรงลัมเบอร์มัวตรงลัมเบอร์มัวตรง
ระเบิดก่อนระเบิดหลงฝูงระเบิดหลงฝูงระเบิดหลงฝูงไปมาอยู่กิกายเจะมาแล้วมาไหวไหวไหวเลยกายมีปะมีปะฮึด
มาช่วยกูหน่อยได้ป่ะมาช่วยกูหน่อยได้ป่ะ ไหวไหวโกโก้หมดแล้ว
ฮึด เฮ้ยตรงกลางว่าไงวะมันตัวเดียววะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีละ
มันยังไม่5 นาที
ใครวะไอมิลี่เหรอ
เอมิลี่ออฟ
มันยังไม่ได้คีย์เลย
กูมีท่าเท่นะ
เฮ้ยมาดิดิดิเฮ้ยกลางป้ากลางป้าเอ้ย
กลางเราเล่นได้อยู่นะเว้ย เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
เฮ้ยเอาขวาเอ้ย
มาดิมาดิ
เอาล่างเอาล่าง
ยังไง ยังไง
สตัน
โอ้
อู้
มาไม่ทันเลยว่ะเสียดาย
บูมันอยู่ปะเฮ้ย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 มิกต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
กูว่าตายกูว่าตายรอบเนี้ย
สวยสวย
เรียบร้อยไม่ต้องถึงมือกรู
ต้อง
กูว่ามาอีกนะกูว่ามีมาอีก
ไม่มันอยู่ซ้ายเยอะมันอยู่ซ้ายเยอะ
พอแล้วพอแล้วไม่มีอะไรทำแล้วไม่มีอะไรทำ
คลิปล่างอะ
เฮ้ยเราวิวอยู่กลางไม่ไปมันไม่ไปกูดันบนนะ เนียวกะ
ก่อนใหญ่อะ
กูมีอันติกูมีอันติ
เพื่อนอยู่เนี่ยเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยว่ากูไม่น่าได้
เออตีป้อม
ไปก่อน
เฮ้ย
โตอยู่นู่นวะ
มาอยู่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 
เนื้อลากกูเข้าป้อม
เล่นนะ
เอาปะ ไปคลิปเข้าด้วยเฮ้ยรีมิกว่ะ
โอ้หวานเจี๊ยบ
รีมิกว่ะ
ดูมันอยู่ว่ามันจะชนเฮ้ยเอา
เชี่ยรีมิกว่ะ เฮ้ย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 
มัวสงเหรอไอ้สัตว์มัวสงเหรอ
ที่มีล้าง
กายเจ็บอยู่
เออกายแตกแล้ว แม่งลากเข้าป้อม
บนได้สองตัวเหมือนกันสองตัว
มึงฆ่ากายได้เหรอวินี่อ่ะคลิกเข้าหน้า
เออนี่
กูรีแล้ว
คลิกเข้า
ครับ
กูรีแล้ว
หน้าคลิกเข้าหน้าตายห้าสวยพี่สวย
โดนไปดิเจอวัตเตอร์ไฟ เจมโคอีซั่นหนึ่ง
solo queue มึงต้อง solo queue ดิมึง cover เป็นพี่เวอร์กันหน่อยดิ
<laughs> เออ solo queue อ่ะโทษที
โซโล่คิว โซโล่คิวเหรอ
cover พี่เวอร์หน่อย cover พี่เวอร์หน่อย
<laughs> พี่เวิร์กู solo queue เยอะแยะหมดเลยวะ
solo queue assist ขึ้น4ตัวเอาไงไอ้สัส
เฮ้ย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 เองจะห้าวเกินเองก็ห้าวเกิน
บนรับเว็บหน่อยรับเว็บบนหน่อยไม่ทันว่ะกลาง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 
ทันนะทันนะทันนะทัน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 
ทันทันรับ
เจ็บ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 
เอาวิกด2ไปแล้ว
อุ้ยโดดไม่ทันกินไหวปะสวยสวยเฮ้ยดูกินหน่อยดูกินหน่อย
เอนโซกำลังจะมาแต่มันมาทำอะไรไม่ได้หรอก
<laughs> โซกำลังจะ
กายมึงโดนดึงได้นะเว้ย
เฮ้ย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 เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว
สองคนสองคนสอง
ถึงยกสอง
สามวิสามวิสามวิ เราเล่นกันแบบว่าดุเดือดจัดเลยวะน็อตน็อต
เว็บหมดแล้วเว็บหมดแล้ว
กลับไป refarm ก่อน
บูมันเกิดบูมันเกิดบูมันเกิด
ไปไปไป
เห็นโซนางสารจัดเลยวะ
ล่างได้นะมีท่าหล่อเซียน
เฮ้ยตรงกลางรีมิกโดนวะตายปะ
ระวังมันยิงกันตีกายยืนติดหน้ากูหน่อยเดี๋ยวไอ้ยืนบังไว้หน่อย
เอาปะล่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอมิลิตี้มาเอมิลิตี้มา
เล่นต่อ
10 วิกูเมนตีให้
เพื่อนเรามาปิดแล้วโอ้เพื่อนเรามาปิด
3วิ
มาอยู่มา
แล้วเพื่อนเรามาปิดแล้ว
เล่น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 
อยู่โอ้ไหวไหวเลย
สวย
เพื่อนเรามาปิดแล้วเพื่อนเรามาปิดแล้ว
สวยหมดดง
เหลือตัวนึงว่ะตัวอะไรวะ
หมดดง
solo queue
solo queue เพื่อน
ขอ
แอสซิดขึ้น
ยืนกันอยู่เพื่อนยืนอยู่5คนบอกว่าอะไรนะ solo queue
solo queue
solo queue
สวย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 
เฮ้ยเอนโซไม่กันบ้านเลยวะ
เฮ้ยกันหน่อยดิโอ้เฮ้ย
กูเองกูรับไปเอง
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
หมายถึงเราอะเล่นอะไรกันใช่ไหม โอ้ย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  โหเราดุเดือดจัดเลยวะ
เจ็บหมดเลย เจ็บหมดเลยเกือบ solo queue เมื่อกี้เกือบ
เกือบแล้วเกือบใช่ไหม
พอ ไปเอาป้อมกลางไปแต่กูงัดมันออกมาให้ เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ดันเล็กก่อนได้ไหม
ได้ตีกลางอยู่เฮ้ย
ชิปเข้าแล้วชิปเข้าแล้วเฮ้ยมา
บนกับกลางเข้าพร้อมกันบนกับกลางเข้าพร้อมกัน
ทัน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  การเล่นหมดกูก็ได้การโดนดึงว่ะ
ไหวนะถ้ามันดึง
กูออกได้
ได้อยู่ได้อยู่
กายไหวนะ อุ้ยโอโดน
ลาวิวนะโดนจัด
นี่ไม่ใช่ลาวิวแต่เป็นไอ้เฮียนี่
ไอ้
ตายตาย อยากได้เลือดก่อนว่ะเพื่อน
ตีจริงนะตีคลิปไปก่อน
มีเลือดไป
ไม่ขอตีคลิปเล็กหน่อย
สวยไม่ได้สักตัว
ไม่ทันด้วย ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วย ไม่ได้บัฟด้วย กิดว่าไง
อ๋อตอนนี้เกมไม่ได้สตรีมครับ
ไม่มาว่ะพี่
สวย สวย
เล่นไวโอซับไวโอซับ
สวย
เอาไง
ผมไปลองมาแล้วโคตรโหดเว้ยทุกคน
ออกสโลล้วนเนี่ยโหดสัตว์
สายซีซี
มาหน่อยมากลาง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 หน่อย
มาเล่นหน่อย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 
มาดิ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 
กูมีท่าเซียนอ่ะเอาวะล่ะ
ถ่ายห้าดิมิกถ่ายห้า
กูรอ
อุ้ยเดี๋ยวละมิกมิกมิกไม่ล้างเหรอ
เรียบร้อยโอ้ ไม่เลยมีล้างเหรอ
โอ้โห
ล้างหลอกมันหลอกให้มันลงมาเว้ย
ไม่ให้กู ไอ้เหี้ยให้กูใจวิวเลย
มิก โอ้โห ฟิกเกอร์อันติว้าวรีมิก
ไม่ถึงแต่ฟิกนะ
เฮ้ย
มันฟิกเกอร์ติฟิกเกอร์ตัว
มา
บนไดนะเดี๋ยวกูเข้าไปก่อนได
เล่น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 
ไป
เล่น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 มิกไม่มีล้างนะใจเย็นนะ
กูแตก
ตีบ้านตีบ้านอยู่ตีบ้านอยู่ตีบ้านอยู่
ไม่ได้วะไม่ได้วะ ป้อมกลาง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 
ไม่เป็นไร เราต้องมีคนพีชีพเพื่อขึ้นบ้าน
ไม่เสียสละ
งงเลยงงงงงง <laughs> วิ่งมาตายเฉย
ชัยชนะไม่เกิด
เฮ้ย
อ้าวงงเหมือนกันทำกูก็งง้
เย ย
แรงจัง
กูอยู่เจมกูอยู่เจม
คิวถึงไอ้ข้อง
4,500ลาวิว
กูอยู่เจม
เกิน
เจมกูอยู่เจมเจมกูแทงอยู่เจม
โอ้ปอคุณโดนป้อมตีอ๋อ เฮ้ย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 
ลองไวโอไปซับมาโดนด่ายับเลยไวโอซับเหรอไวโอซับห้าวหน่อย
สวย เอาไงจบเลยวะเรานั้น
ฆ่ามาเจมส์เป็นสตรีมเมอร์ฆ่าเขา
โอ้โหค่า
คือใครก็ตบไปหลอกมั่วแล้วสตรีมเมอร์ตอมปลอมด้วยว่ะ
ใส่มันดิใส่มันดิ
ฆ่ามันดิ
มาดิ
ใส่มันดิเออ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 เอาวะเอ้ยโลคิวโลคิวโอ้
เออเออเออ
โอ้
โหได้พูดเลยเนี่ยเมื่อกี้
ยโดดสโลเดินไม่ได
ถ้ามึงทำได้นะเว้ยได้พูดเลย
้ มันโดดสโลเดินไม่ออก
ถ้าพี่เบิร์ดทำได้กูมั่นใจ
พี่เวอร์เหรอพี่เวอร์อีกแล้วเหรอ
กูมั่นใจ ในพี่ชายของกูว่าทำได้
<laughs> มั่นใจในการเป็นพี่ชายเหรอ
พี่ชาย
ไอ้นั่นมันอย่างสโลเลยเหรอวะไอ้
เสียดาย
โซลิออนสโลเกิน
โอ้ซับไปเฮ้ย หลายเยอะ